บินบ่อยทำเป็นไงไปนอนมั้งเป็นเ <laughs> ดือนนึงเราอยู่เมืองไทยกี่วันบินเป็นกน,เนกเลยครั <c oughs> บเยอะนี้เวลานอนนี่นอนบนเครื่องอย <c oughs> ่างเดียวครับอย่างล่าสุดเนี่ยไปเกาหลีไปงานที่เกาหลีเสร็จเนี่ยเราก็บินกลับมาถึงประมาณสี่ทุ่มแล้วและอีกเช้าหนึ่งแบบตีห้าเราก็ต้องออกไปบินแล้วเสร็จเดี๋ยวต้องไม่ว่าใช้ชีวิตบนเครื่องถึงใกล้ได้อยู่ไทยครับอันนี้คุณไปทำงานไปทำงานหมดเลยครับ เดือนนี้ก็จะบินเยอะมากๆจริงๆเดือนนี้ไปประมาณ5 5เด6ประเทศได้เจริงๆมันปรับตัวยังไงบ้างกับการที่ต้องเต็มตัวบินในแต่ละประเทศในแต่ละงานขนก็ไม่เหมือนกันคือปรับตัวยังไงครับจริงๆผมว่ายังปรับไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราบินไปด้วยความที่เหมือนเราได้นอนบนเครื่องเยอะแต่ว่าเราลงไปเรายังมีความเหนื่อยอยู่ดีนะครับเราก็พยายามพยายามนอนเยอะๆเอมีมีช่วงเวลาที่เราได้พักเราพยายามพักให้มากที่สุดเลย ถ้าแต่ละงานเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างที่ต้องศึกษางานยังไงบ้างเพื่อจะผิดฟุ้งทำงานได้เลยอ๋อถ้าเป็นด้านถ้าเรา,าเป็นด้านการทํางานเนี่ยคือเราเราพร้อมอยู่แล้วเราเตรียมพร้อมแล้วเรารู้ดีเทลของการทํางานเนี่ยณอีเวนต์นั้นๆหรือว่าณงานนั้นๆที่เราต้องไปทำอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของร่างกายเนี่ยบางทีมันเรื่องไทม์โซนที่มันเวลามันเปลี่ยนเนาะเนี่ยสมมติเรา,าแบบเฮ้ยนอนมาแล้วไปถึงเนี่อมืดอีกแล้วนอนอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยครับว่าพยายามใช้ชีวิตมันเป็นแค่แต่ป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ายััังงเลยยครบ อาการเจ็ทแลกมีบ้างเจ็ทแลกมีบ้างครับแน่นอนเลยครับมันเป็นอาการยังไงบ้างเวลาแบบต้องบินไปแล้วก็ไปาป,รไป,า,ไปารีสหรือไปอิตาลีหรือรอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามันเป็นเรื่องของท i m e z o มากกว่าที่มันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือบางทีอย่างที่เราเคยไปอย่างนิวยอร์กเนี่ยครับผมคือเราไปถึงที่นิวยอร์กปุ๊บเราลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเราทํางานเลยทั้งที่จริงๆคือมันคือแบบตีหนึ่งตีสองของที่ไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องลงไปแล้วเราก็แต่งหน้าทํางานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะแบบเหนื่อยแล้วเราก็พยายามฝืนเพื่อที่จะได้้ปรรรัับบใหตงกทาโซน แล้วที่จริงมันปรับได้ไหม <c oughs> ปรับได้ไหมแต่ผมว่ามันต้องใช้เวลาของผมบางทีมันไปแต่และประเทศแล้วมันแบบว่าช่วงเวลาอย่างอยู่แบบสองคืนอย่างเงี้ยตอนนั้นไปนิวยอร์กอยู่แค่2คืนเลย,ยนะก็คือปรับไปปุ๊บแล้วก็ต้องปรับกลับแล้วคนรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยแบบไหนครับหแบบว่าเอายังไหวครับยังไหว ครับจริงมีคิดไหมว่าเนี่ยไปถึงุอยากจะหยุดยาวสักเป็นห้าวันหน่อยไม่ได้สองวันแล้วมันที่สามบินกลับไม่ได้เที่ยวอะย่างเงี้ยคือคือมันแล้วแต่โอกาสแล้วก็งานตารางงานของเรามากกว่าครับคือถ้าเกิดว่าตารางงานเนี่ยมีงานทั้งหมด3วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะอยู่นานหน่อยครับผมแล้วก็บินไปอีกประเทศหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดงานแค่วันเดียวเราก็จะพยายามไม่ได้เสียเวลากับประเทศนั้นมากเพราะเรา,าต้องไปทํางานต่ออะไร่าเงยชอบไหมชอบบินไหมชอบดูเครื่องไหมก็ <laughs> ก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็สนุกดีเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเรื่อยๆที่เราได้ไปเจอต่างประเทศใหม่ๆแต่ยังไงบ้างหลายคนบอกว่าเราเขไปเจอคนดังนะถ้าก็เป็นคนดังไปเจอคนดังครับรู้สึกยังไงบ้างก็ดีใจครับเพราะว่าจริงคือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเซเลบริตี้ของต่างประเทศเนาะเราได้แต่ติดตามเขาอย่างผ่านมีเดียผ่านสื่ออย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้ไปเจอตัวเป็นๆคนนจริงๆเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันล้วก็ไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะไรเงยแต่ว่าหลังๆก็รู้สึกว่า เริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าจะเข้าหายังไงชวนคุยยังไงได้บ้างก็ไปเจอคนไหนที่แบบรู้สึกว่าประทับใจมีส่วนพซีมามที่แบบหัวใจเต้นแรงที่แบบว่าคนเดียวไม่น่าเจอไม่ได้จริงๆริประทับใจทุกคนเลยนะเพราะว่าเราเห็นติดตามทุกคนอยู่แล้วไงครับแต่ว่าที่ประทับใจมากๆเลยน่าจะเป็นสงครามเขาเขาไนิ์มากมากเลยครับแล้วก็ เขาก็มาคุยกับผมเลยแบบเดินเข้ามาหาการเดินเข้ามาทักทายกันก่อนเลยครับก็ประทับใจครับดีใจแต่ตรงหน้าเราก็เหมือนแรงเลยโอ้เวลาดนถ่ายรูปด้วยกันอะเรยอางเงี้ยเออใช่ใกล้เคียงครับเรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าประทับใจเนาะครับใช่ครับความเป็นกันเองใช่ความเป็นกันเองครับนี้เรื่องสุขภาพก็คือยังแข็งแรงไปได้อยู่ ยังแข็งแรงครับเพราะว่าดื่มเฮอร์ชี่และสมูทต์พักอีนุ๊กเพื่อไหร่ผมมองว่าจะบินป่วยคือบินก็จะป่วยชุดใหญ่แล้วก็คือแบบใช่ครับคือเหมือนเราใช้หนัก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 แล้วเราค่อยอดมีตใช้แต่บุญหมดแล้วหรอแต่ว่าแต่ว่าหวังว่าก็ต่อไปก็ดีขึ้นครับเราก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอจริงเพราะบางทีเราแบบอย่างปีก่อนๆเราหักโหมเราทำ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 เลยไม่ได้พักเลยแล้วมันก็จะจนมันร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันก็ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างน้อยน้อยทุนี้จะบินไปไหนอีกหลังจากนี้ หลังจากนี้จะมีไปมิลานอุ้ยบอกเลยนะอย่าบอกเป็นการพูดไปแล้วพูดไปแล้วครับผมก็เป็นแฟชั่นแฟชั่นโชว์แฟชั่นวีกนะครับเป็นแฟชั่นโชว์ของผู้หญิงเนี่งปีก่อนหน้าเนี่ยเราก็มีโอกาสไปแฟชั่นโชว์ของผู้ชายครับปีนี้เราก็เลยมีโอกาสจะไปของผู้หญิงครับจริงๆการทำงานต่างประเทศมันได้เก็บประสบการณ์หรือมันได้กลับมาใช้ในชีวิตของเรายังไงบ้างก็จริงๆได้เยอะมากเลยนะครับเราได้เห็นวิธีการทํางานของเขาที่หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับผมแม้กระทั่งจริงๆคือ ของที่มีผมมีโอกาสได้ไปถ่ายนะของตัวฟิลของฟิลิปปินส์และอันที่ถ่ายี่องกปงก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทํางานนั้นเป็นรูปแบบที่เราสามารถนำมานำมาปรับใช้ในการทํางานของเราได้เยอะเลยฟิลิมของฟิลิปปินส์และอันที่ถ่ายี่องกปงก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทํางานนั้นเป็นรูปแบบที่เราสามารถนำมานำมาปรับใช้ในการทํางานของเราได้เยอะเลยอาไปร้องท่ากแพงค่ะาไ้งแต่คนเดีย่าแแล้ว ใช่ผมก็ดีใจมากในที่สุดผมก็าทายถูกแล้วนะครับผมก็เป็นเป็น,ปนการคาดเดาคือเรามีการคิดไว้ละหนึ่งสองสามสี่ว่าน่าจะต้องเป็นใครสักคนนั่นแหละเพราะว่าแบบเราก็ไม่ค่อยได้ทําร่วมง,งานกับใครเยอะมากขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับก็เลยแทนไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่แน่นอนอะไรแบบว่าพอเราอยู่ใน้กาแพงแล้วเราได้ยินเสียงร้องปุ๊บเราโอ้ใช่เลยเพราะเราโอ้ไม่แน่นอนเพราะว่าเราแบบได้ยินเราเพิ่งอัดเพลงเขาไปเราเพิ่งมีซิงเกิลเขาไปด้วย เราจะมีแบบว่าอยากอัดต่อด้วยกันแบบจริงจังเลยไหมแบบนจ้กันบ้าไรเลี้ยถ้ามีโอกาสก็น่าสนใจมากๆเลยครับน้องคนไหนขนาดแบบน่ารักกับน่ารักเลยน่ารักมากเลยครับคือพี่เน่ก็จริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยแข่งขันคูแล้วนะครับผมเพิมมาสามสี่ปีแล้วเพราะว่าพี่เน่ก็อยู่ในซีรีส์ขั้นคูเหมือนกันครับก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้กลับมาเจอกันเป็นความจิ้นไหมว่าแฟนๆจิ้นกับคู่เรามากอะไรแี้คิดไปลว่าไอ้การล้อครั้งนี้มันจะเป็นการจิ้นได้อย่างเงี้ยก็ ก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์ในอนาคตที่น่าสนใจน่าติดตามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะร่วมโปรเจกต์นั้นด้วยแฟนเราอยากเห็นผลงานอธิบายอีกอะไรานี้มีโอกาสไหมเพราะว่าแฟนมิถุงองเราใช่ไหมที่ไปกับยังไม่ครบครับก็จริงๆว่าเดี๋ยวเรามีไปไต้หวันด้วยกันครับก็เดี๋ยวทุกคนก็รอติดตาม ก็มีประเทศหนึ่งก็คือแคนาดาที่ทุกคนจะได้ซึ่งก็เป็นครูในเป็นรูปแบบใช่ใช่ครับเป็นเป็นครูครับอะไงบ้างหลายคนเรียกร้องว่าอยากทำงานครูที่เมืองไทยบ้างครับผมก็ก็แล้วแต่โอกาสเหมือนกันว่าโอกาสจะมีให้ได้ทำงานร่วมกันสองคนอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าในส่วนตัวก็อยากร่วมงานกับพี่เขาเสมออยู่แล้วครับผมตอนนี้เราก็ยัง support กอยู่ support กันดีครับ เพราะอะไรคนตกใจว่าแม่เออหนึงคนเขาจะไม่ดีกับไทยแต่คนทั่บอกว่าอาจจะมาเจอกันไหมหรือว่ามีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมหรือว่ายัางไงอยอ๋อคือในคือในด้านส่วนตัวเราเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอยู่ตลอดอยู่นะครับทุไม่ว่าเราจะไปนัดกินข้าวกินข้าวเจอกันอะไรเงี้ยเราก็คุยกันเฮค่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อยู่ในอยู่ในไอจีแล้วก็ทักดีเอ็มกันแบบว่ารีพายสตอรี่กันตลอดเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมแน่นอนครับแสดงว่าไบวินก็ยังพายเรือกันได้ต่อเพราะหลายคนบอกว่าเป็นเดอะรีเจนด์ไม่ต้องมากกหรือเปไม่แต่ตอนนี้พายเรือก,กันได้อยู่ก็ผมก็สําหรับผมก็คือยังเป็นพี่น้องที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเสมอมีสภาพมันก็ยังอยู่ตลอดแน่น,น,นอนครับแต่มีใจหายก็ไม่ครับใจหายเออใจหายใจหายครับใจหายใจหาย ก็เราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอยู an now, ่แล้วครับผมก็ต่อให้เขาจะเลือกในการเดินทางในเส้นทางการทำนของเขาเป็นรูปแบบไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยยังไงยังไงความเป็นพี่น้องมิตรภาพของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมเสมอไปเพราะการร่วมงานก็มีได้แหมแต่ใช่ครับขาดไมได้ถูกต้องครับก็แล้วแต่โอกาสใช่ครับได้ใช่ครับขอบคุณมากครับที่ซับหน้าก่อนซับเอื้องก่อนแล้วก็ยางค่ะเอาบิ้งก้องพี่ค่ะ 阿弥陀佛，阿弥陀佛。嗯嗯 <laughs>